สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยูกิจะมารีวิวอะไรนะ
เรนเจอร์
เรนเจอร์อะไรอ่ะ
เรนเจอร์สาวไง
หรอริวโซเจอร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วจะมาเป็นของเล่นหรือเป็นอะไร
เป็นขนมนี่
ขนมเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปหยิบขึ้นมานะเอ้ยยา ตุ้ม กล่องใหญ่ไหมยูกิอ้าวบางยูกิมิดเลย นี่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น ขนมของ BIGGA เป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลต ตา BIGGA อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของริวโซเจอร์เนาะอันนี้มันจะแถมเหรียญ ใช่ไหมยูกิ
ใช่
เหรียญเป็นแบบเหรียญโทเค็นมี72แบบยูกิว่าเราจะครบไหมวันนี้
ครบนี่
ครบเหรอมาเราลองมาแกะกันดูเนาะยูกิรู้ไหมมีทั้งหมดกี่ห่อ
ไม่รู้
ปึ๊บมา เดี๋ยวป้าเอาลงก่อน
ไม่ฟังเลย
ไม่บังแล้ว นี่นะผมข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยยูกิ นี่ เป็นรูปริวโซเจอร์เนาะมาเรามาแกะดูแพ็คแรกกันแล้วกันมา ปึ๊บ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะผม หน้าซองก็จะมีริวโซเจอร์ทั้ง5คนนะผม ใช่ไหมยูกิดูแล้วก็จะมีบอกนะผมของแถม
หนึ่งสอง
ว่าได้โทเค็นนะผมนี่ มีแต่วงกลมนะครับผมรุ่นนี้ ข้างหลังก็จะบอกนะผมว่า
สี่ ห้า
มีกี่แบบ เรามาแกะขนมกินกันก่อนไหมว่ารสชาติจะเป็นไง
ไม่เอาอ่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้นะผมจะไม่มีขายที่เซเว่นนะครับเซเว่นจะเป็นแบบซอง25 บาทที่มันแถมเป็นแบบ แม่เหล็กใช่ไหมเป็นแม่เหล็กแล้วก็จะมีตัว สมุดโน้ต เราก็มีใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาให้ดูใช่ไหมไปหยิบให้ดู นี่นะผมของที่แถมที่เซเว่นก็จะเป็นอย่างนี้นะผมซอง25 บาทก็จะได้เป็นแม่เหล็ก1ชิ้นกับสมุดโน้ต1เล่มนี่ มีคร่าวๆประมาณนี้นะผม อันนี้ไม่ใช่พระเอกวันนี้เรามาดูนี่มาแกะกันเลยว่าจะอร่อยไหม เอาเหรียญออกก่อน ปึ๊บ
นี่เตี๋ยวเหรอ
<laughs> ใช่นี่นะครับผมขนมมันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็น ขนมข้าวโพดนะผมรสช็อกโกแลต ที่แถมของเล่นเหมือนกันครับผม ก็เป็น มาตรฐานของบิ๊กวันนะผม ขนมข้าวโพดอบกรอบของเขารสชาติเหมือนกันเลย อร่อยไหมครับยูเกะ
โปรตีน เป็นตอนเด็กๆเลยนะ
เราอ่ะยังไม่โตยัง เราโตแล้วเหรอ พอก่อนเนาะยูกิ เรามาดูของแถมกันดีกว่า นี่ครับผมของแถมก็จะห่อเป็นซอง สีเงินเหลืองอย่างนี้นะผม เราจะมาแกะกันดูนะว่าเหรียญแรกเราจะได้อะไร
ก็ดี
โอ้ยเป็นเหรียญสีชมพู เนี่ยผมข้างหลังก็จะมีสกรีนโลโก้ริวโซเจอร์นะผม โอ้เหรียญหนักอยู่นะ เหมือนเหรียญชิปที่เล่นไว้เล่นแบบพนันเลย
<laughs>
ก็ แต่ดูแล้วก็คือลาย ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับผมถ้าความเนี้ยบ ข้างหลังก็จะมีเห็นไหม ข้างหลังก็จะเป็นตาริวโซเจอร์นะผมข้างหน้าก็จะบอก ไอตัวเลขใหญ่ๆนี่น่าจะเป็น number นะผม number 66ตัวนี้ก็จะมีบอกชื่อนะครับ เอ๊ะไม่ได้บอกนี่ มันจะเขียนว่าริวโซเจอร์นะผมไม่ว่าจะเหรียญไหนก็ตามน่าจะเขียนว่าริวโซเจอร์หมดเลย ใช่ เหรียญแรกผ่านไปเราแกะดูกันต่อเลยไหม
เคก็ดีเลย
เหรียญที่2เราจะซ้ำเลยไหมมาดูกัน โอ้โหสีชมพูอีกแล้วยูกิ แต่ไม่ซ้ำนะครับผมนี่ งั้นตอนนี้เราก็แกะกันรัวๆเลยเนาะยูกิเนาะจะได้ดูว่าซ้ำไม่ซ้ำโอเคไหม
1 hour later.
นี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดนะผม144ซอง ขาดไป7เหรียญนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย